สนับสนุนโดย ธนาคารออมสิน ลุ้นรถรวยทองร้อยวันร้อยรางวัลกับบัตรออมสิน โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
Ready, 'cause here it comes, it's a
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Love Like Thailand สัปดาห์นี้นะคะ เราพาคุณเดินทางมาย้อนรอยเรื่องราวของประวัติศาสตร์และอารยธรรมของชาวเพชรบูรณ์กันที่ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ
Oh, my beautiful mother, she told me, son, in life you're gonna go far. If you do it right, you'll love.
อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ เป็นโบราณสถานสำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่ปัจจุบันยังคงเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์และธรรมชาติที่สวยงามค่ะ อุทยานแห่งนี้มีพื้นที่ครอบคลุมโบราณสถานในเมืองเก่าศรีเทพ เมืองโบราณที่อยู่ในท้องที่อำเภอศรีเทพ ที่เดิมมีชื่อว่าเมืองอภัยสาลีค่ะ
two hundred forty thousand miles from the moon. We've come a long way to belong here, to share this view of the night, a glorious night.
ซึ่งในวันนี้รายการ Love Like Thailand ก็ได้รับเกียรติจากท่านสจจำเริญสุวรรณี คุณสำเร็จสุขพ่อค้า นายกองค์การบริหารส่วนตำบล รวมถึงพี่อ้นนักโบราณคดี ที่มาต้อนรับเรากันตั้งแต่เช้า พร้อมกับพาเดินชมจุดที่น่าสนใจต่างๆของอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพกันด้วยค่ะ
Just know you're never alone. You can always come back home.
อืม
ใหญ่ไหมครับ
ใหญ่ ใหญ่ค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่าปรางใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับปราง อันนี้เป็นปรางสีเทพนะครับ ชื่อจะตรงกับเมืองเมืองสีเทพเลยนะครับ ตอนที่ค้นพบแรกๆเนี่ยครั้งแรกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ โดยสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะครับ ท่านมาตรวจราชการหัวเมืองเพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็ค้นพบเมืองสีเทพเนี่ย แต่ตอนตอนนั้นเนี่ยเราไม่รู้ว่าเมืองสีเทพเนี่ยชื่ออะไรนะครับ เพียงแต่เพียงแต่ดูในเอกสารของรัชกาลที่สองว่าปรากฏชื่อว่าเมืองสีเทพนะครับ
อืม
ท่านเลยตกลงใจว่าเมืองเนี้ยน่าจะเป็นเมืองสีเทพแหละนะครับ
ค่ะ ชื่อเป็นมงคลด้วยนะคะ มีคำว่าเทพอยู่ด้วย
ใช่สีเทพเป็นสีของเทพอะไรอย่างเงี้ยฮะ
และอย่างไฮไลท์ที่น่าสนใจภายในอุทยานล่ะคะ มีอะไรบ้างคะ
อ่านอกจากตัวโบราณสถานที่เป็นไฮไลท์สำคัญแล้วนะครับ
ค่ะ ที่เราจะไปดูจุดอื่นๆกันอีก
ใช่ ก็จะมีธรรมชาติ
อืม
ธรรมชาติที่เด่นมากก็เรียกได้ว่าเป็นวนอุทยานย่อมๆเลยนะครับมีความสมบูรณ์มากหนึ่งร้อยเก้าปีที่แล้วค้นพบยังไงสมัยนี้ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังอยู่อย่างนั้นนะครับ
อืม
ค่ะเพราะว่าปัจจุบันนะคะธรรมชาตินะคะในโลกเนี้ยอาจจะน้อยลงไปหรือเปลี่ยนแปลงไปแต่ว่าที่นี่เนี่ยยังคงรักษาไว้เหมือนร้อยปีที่แล้วเลยเหมือนร้อยเก้าปี
ครับ ใช่ครับ ใช่
คือเขียวชอุ่มด้วยนะคะ แล้วก็มีแบบว่าเป็นสัตว์สัตว์น้อยสัตว์แต่ไม่ใช่สัตว์ใหญ่เป็นสัตว์เล็กๆสัตว์
ครับ อา ไม่ใช่สัตว์ใหญ่
สัตว์ใหญ่ก็น่ากลัวเหมือนกัน
แมลงต่างๆค่ะ
<chuckles> ครับ <chuckles>
เรียกได้ว่าบรรยากาศตรงนี้นะคะ ดีมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่มีโอกาสได้มาตอนเช้าๆนะคะ อย่าลืมแวะมาที่อุทยานศรีเทพกันค่ะ เพราะแบบอากาศสดชื่นอะ
ที่นี่เปิดตั้งแต่เช้าเลยใช่ไหม
อืม ตั้งแต่เช้าเลยครับ
ค่ะแล้วจุดต่อไปคะเราจะไปชมอะไรคะ
อาหลังจากจุดปรางศรีเทพนี้เราจะไปชมปรางสองพี่น้องนะครับอืม
ค่ะ ซึ่งเป็นปางองค์น้องของที่นี่
อาใช่เรียกว่าปรางเป็นปรางองค์น้องก็ได้นะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
Why is it not my time? What is the more to learn? Yeah. I shed this skin I've been tripping in. Never quite return.
จากเมื่อกี้เราไปที่ปรางศรีเทพมาใช่ไหมครับก็
ค่ะ
ลักษณะสถาปัตยกรรมของปรางสองพี่น้องเนี่ยก็คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าที่เป็นไฮไลท์เด่นๆเนี่ยของปรางสองพี่น้องก็คือข้างหลังข้างบนของเรานะฮะก็คือทับหลังอุมามเหสวน
ค่ะ
อาทับหลังอุมามเหสวนเนี่ยอ่าส่วนทับหลังอันนี้นะครับก็คือเป็นส่วนที่ตั้งอยู่บนกรอบประตูนะครับที่ปราสาทเขมรปราสาทขอมแทบทุกแห่งจะต้องมีนะครับแล้วก็เป็นส่วนที่สำคัญมากๆอ่าใช้กำหนดอายุใช้กำหนดรูปแบบศิลปะได้เลยนะครับส่วนที่เมืองศรีเทพเนี่ยชิ้นนี้ที่ว่าน่าจะเป็นแบบชิ้นที่สวยงามต้นๆของเมืองศรีเทพเลยอาจจะของประเทศไทยด้วยนะครับ
เพราะว่าดูแล้วมีมิติแบบมีนูนมีแบบแกะสลัก
มัน เหมือนทีดีออกมาเลย
อาใช่แล้วช่างช่างสมัยก่อนเนี่ยเขาแกะได้เก่งมากนะครับแล้วก็เคยแกะเลียนแบบเหมือนกันแต่แกะไม่ได้ <chuckles> แบนไปหมดเลยนะครับ
อ๋อ ค่ะ คือต้องเหมือนว่าเป็นเป็นเทคนิคของคนขอมจริงๆใช่ไหมคะ
อา ใช่แล้วครับ
ตั้งแต่สมัยโบราณคือสมัยนี้เราอาจจะไม่รู้เทคนิคของเขา
อาใช่เขาลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนได้ประมาณเนี้ยครับ
ค่ะ โอ้โฮ
อา ส่วนประวัติของทับหลังที่เรียกว่าอุมามเหศวรเนี่ยจริงๆแล้วคำว่าอุมามเหศวรก็คือเป็นคำสมาสสองคำก็คืออุมากับพระอิศวรอ่าจะเห็นได้ว่าจะเป็นผู้ชายกับผู้หญิงเขากำลัง love scene กันอยู่บนอยู่บนวัวอาลองสังเกตดีๆนะครับ
Love scene อยู่บนวัวเหรอ
อา อานั่งพลอดรักกันอยู่บนวัวนะครับ love scene กันอา
อ๋อ
ก็เลยเรียกรวมๆกันว่าพระอุมากับพระอิศวรเนี่ยอยู่ร่วมกันก็เลยเป็น
ก็แล้ว มเหสวนเนี่ยอาจจะมาจากมเหสีด้วยเปล่าคะ
อาจจะเป็นอาจจะเป็นอย่างงั้น
แล้วแล้วแต่คนจะคาดเดาใช่ไหมคะอื
อาใช่ครับอา
อ๋อเพราะปกติเหมือนเคยเห็นบางที่อาจจะเป็นท่านเดียว
ใช่
เหมือนที่พนมรุ้ง
อ่าพนมรุ้งจะเป็นท่านเดียว
ค่ะ แต่ที่นี่เป็นสองท่านเขาแบบ
ครับ
ก็เลยเอาชื่อมารวมกัน
ว่าเลิฟซีนกันอยู่
เลิฟซีนกันอยู่จูจีกันอยู่
อืม ค่ะแล้วอันนี้ด้านขวานี่ก็คือเป็นปางสองพี่น้องใช่ไหม
อ่าใช่ปางสองพี่น้องครับ
ขอไปชมสักนิดนึงค่ะ
อ่าครับเชิญเลยครับ
ค่ะ
อันนี้เรายืนอยู่ตรงชานชาลารูปกากบาทขนาดเล็กๆนะครับ
อ๋อ
ถ้าเคยไปที่พิมายหรือพนมรุ้งเนี่ยเขาจะใหญ่ใช่ไหมฮะ ใหญ่มากนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ข้างหลังเราคือปรางสองพี่น้องนะครับ คือที่นี่จะ มีลักษณะเด่นอยู่สองประการนะครับสองประการก็คือเป็นปราสาทที่อยู่ในแผนผังสองหลังติดกันนะครับที่ที่ไม่เคยไม่ค่อยจะพบในเมืองไทยหรือเขมรเท่าไหร่
ปกติจะเป็นเดี่ยวๆ
ค่ะ
เป็นเดี่ยวๆครับหรือเป็นเลขคี่เช่นเลขหนึ่งเลขสามเลขห้าอ่าประมาณนี้นะครับ
สาม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาหันไปทางด้านทิศตะวันตก อ่าเนี่ยเราหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันตกนะครับ
อืม อ๋อพระอาทิตย์จะอยู่ด้านหลัง
ด้านหลังฮะ
ค่ะ
ซึ่งปกติแล้วศาสนสถานหรือเทวาลัยหรือวัดอะไรเงี้ย บทพราหมณ์หรือ ในพุทธศาสนาเขาจะหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออกใช่ไหมครับเป็นทิศมงคลอ่าอันนี้ก็เลยมีนัยยะว่าทางทิศตะวันออกของเมืองศรีเทพเนี่ยมีเขาธมรัตอยู่ เขาธมรัตเป็นเขาที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งน่าจะได้ รับการนับถือมาตั้งแต่อดีตนะครับเพราะบนเขาเนี่ยมีการสลักเป็นรูปพุทธรูปแล้วก็พระโพธิสัตว์ขนาดใหญ่
โอ้
อ่า แต่ถ้าเดินขึ้นไปก็เหนื่อยหน่อยนะ
ค่ะ
หนึ่งจุดห้ากิโลแบบปีนปีนขึ้นไปเลย
อืมแบบไม่ใช่ว่าเดินชิลๆสบายๆนั่นเองใช่ไหมคะ
ไม่ชิลเลยครับฮะ
แต่ก็มีนักท่องเที่ยวที่แบบแนว adventure ที่ชอบก็มีไปเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ก็ยังขึ้นอยู่บ่อยๆนะครับนะฮะ
ค่ะ ตรงนี้ก็เลยเป็นเหมือนเหตุผลที่เขาสัมพันธ์กันใช่ไหมคะว่าทำไมถึงต้องหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องของศาสนสถานอีกที่หนึ่งนั่นเอง
สัมพันธ์กันครับ อ่า ใช่ครับ
แล้วจุดต่อไปล่ะคะเราจะไปเยี่ยมชมอะไรกันนะคะ
จุดต่อไปเดี๋ยวเราจะไปที่เขาคลังในนะครับตรงนี้เป็นวัฒนธรรมของเขมรหรือขอมแล้วก็เป็นเทวาลัยของพราหมณ์นะครับต่อไปเราจะไปเยี่ยมชมเขาคลังในซึ่งเป็นผลผลิตของทวารวดีแล้วก็เป็นของพุทธศาสนาด้วย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
อ่าแตกต่างกันแล้ว
ค่ะแสดงว่าต้องมีเรื่องเกี่ยวกับกาลเวลาที่เปลี่ยนไปด้วย
ใช่แล้วครับ
อื้อฮือเท่ไหมนี่น่ะ
เรียนประวัติศาสตร์ได้เกรดอะไร
จำไม่ได้
เกรดสี่แน่เลยอ๋อเอาเหรอนึกว่าเก่ง
เดาเอาฉันเดาเอา
ไม่ได้เก่งนะคะมั่ว
โอเคค่ะถ้างั้นนะคะเดี๋ยวเราไปชมจุดต่อไปกันเลยค่ะ
Maybe I'm tangled in the power lines.